เพราะนั้นว่าวิธีปราบจิตในอารมณ์ซ่านเขาต้องทำกันแบบนี้ เรียกแบบหนึ่งการหัดฝึกทรงอารมณ์จิตแบบง่ายๆแต่มีผลดีแล้วก็ตั้งใช้อารมณ์ไว้น้อยๆอย่าให้มากเมื่อใหม่ๆตั้งอารมณ์ไว้ใช้สิบระยะของการให้ใจเข้าออก ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง แล้วก็นับถึงสิบ พอสิบรักษาอารมณ์ไว้ถ้าอารมณ์มันสั้นนับหนึ่งใหม่ ถ้ามันยังไม่ถึงสิบ ถ้าถึงสิบแล้วถ้าใจสบายยังอยู่ยังสบายอยู่ก็ว่าไปต่ออีกสิบ ถ้าเห็นว่าจะพลาดมากเกินไปเอาไว้ไม่ได้ก็เลิก ในเวลาก็เวลาท่านนอนก่อนหลับ พยายามจับลมให้ใจให้ได้สิบคู่ พอสิบคู่แล้วถ้าจิตมันจะคิดก็เชิญให้มันคิดไป ถ้าตื่นมาใหม่ๆยังไม่ลุกจากที่นอนยังนอนอยู่แบบนั้น ก็จับลมให้ใจอีกสิบคู่ภาวนาด้วยก็ได้ เวลาที่ท่านเดินไปเดินมาและนั่งว่างจับลมให้ใจเล่นสิบคู่ไม่ต้องเลือกเวลา ถ้าท่านทำอย่างนี้จริงๆทรงอารมณ์จิตจริงๆภายในสามเดือนนี้ท่านจะเป็นคนทรงฌานที่ดีที่สุด อารมณ์ฟุ้งซ่านจะหายไป แต่หายเลยนะไม่หายแต่มันจะเบาลงคนที่ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆก็คือพระอรหันต์ อันนี้เป็นวิธีต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะต้องพยายามฝึกต้องพยายามทำเอาชนะมันนานไม่ได้แล้วก็ชนะเร็วๆยาวไม่ได้แล้วก็สั้นยังไงยังไงวันหนึ่งให้ชนะให้ได้ ขึ้นชื่อว่าทุกวันเราต้องเป็นผู้ชนะ ชนะมากไม่ได้เราก็ชนะน้อยก็ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ สำหรับเวลาที่ทรงอารมณ์เป็นสมาธินั้นจะมีอาการของปีติปรากฏ แต่ขอรวบอารมณ์ว่าการเจริญพระกรรมฐานที่จะได้ดี จะต้องไม่สนใจในอาการของขันธ์ห้า ต้องทำน้ำทำใจอย่างน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า